พ่อแม่แฟนรู้ไหมว่าเป็นกระเทย รู้ค่ะ ตอนแรกอะพ่อแม่แฟนอะไม่รู้ ตอนนั้นมีความกังวลอยู่ เพราะว่าเราเคยคุยกับแฟนว่าเหมือนคุยเรื่องเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือเราบอกแฟนตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะว่าเราเป็นสาวประเภทสอง เราแปลงเพศมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะคุยประเด็น topic นี้ตลอดว่าเออบางครั้งเขาก็ไม่เชื่อเลยว่าเราเป็นสาวประเภทสองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุยกันด้วยแบบเหมือนการแชร์ข้อมูล แล้วเราเคยจำได้ว่าแฟนเคยบอกเราว่าเขาอะยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกพ่อกับแม่นะ ว่าเราอะเป็นสาวประเภทสองตอนช่วงแรก ๆที่คบกันนะคะ อืม แล้วเขาก็บอกว่าอืมก็ก็มีความกังวลนิดนึงแหละ เพราะว่าแม่เขาเองก็ค่อนข้างที่จะก็คนโตอะทุกคนมันก็จะเป็น feel แบบเขาเรียกอะไรนะแบบ จะเรียกว่าหัวโบราณ บ้านเรามันจะเรียกว่าหัวโบราณเนาะเออหรือว่า conservative ปะหรือประมาณนั้นนะไม่แน่ใจว่าใช้คำนี้ถูกต้องไหม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ประประมาณนั้น อืมอาจจะไม่ได้แบบโหมนุษย์ป้าโบลงโบราณโบราณเหมือนที่เราแบบ คิดภาพจินตนาการภาพเข้าใจปะแต่ว่ามันก็จะมีความคิดแบบ แบบประมาณนั้นอะเอออะไรที่มันเป็นความคิดผู้ใหญ่แบบยุคพ่อแม่เราอะไรเงี้ยก็จะมีประมาณนั้นเนาะซึ่งแฟนก็บอกเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของ พ่อกับแม่แฟนอะเอ้ยแม่แฟนสิเออคุณแม่อยากมีลูกนะคะ <laughs> อยากมีลูกคืออะไรวะอยากมีหลานนะคะเอออยากมีหลานเคยบอกเคยบอกแบบแฟนเราว่าแบบเนี่ยอยากมีหลานนะนู่นนี่นั่นถ้า เอ่อถ้าแฟนเรากับเราเนี่ยเออมีลูกด้วยกันหน้าตาคงดีมากๆนู่นนี่นั่นพวกเราก็หัวเราะกันอยู่นะว่าแบบโอ้โห ฉันศัลยกรรมมาทั้งหน้าอะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือมีลูกไม่ได้อะไรเงี้ยคือตอนนั้นอ่ะเข้าใจไหมคือ อันเนี้ยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนงงเนาะเหตุการณ์เนี่ยมันคือการเราคบกับแฟนเราคุยกับแฟนแล้วก็เรายังไม่เคยเจอพ่อแม่เขานะคะเรายังไม่เคยเจอพ่อแม่ฝั่งทางแฟนโอเคไหมแล้วช่วงแรกที่คุยกันเราก็แบบเหมือนแบบสนุกสนานนะเฮฮาว่าแบบเออถ้าแบบถ้าพ่อแม่รู้จะเป็นยังไงนะเออนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราก็มีความกังวลอยู่นะเล็กๆอยู่ในใจนะคะว่าแบบเฮ้ย แล้วถ้าพ่อแม่เขารับไม่ได้หรอวะ แล้วกูต้องทำยังไงอะเออแล้วภาพในหัวจินตนาการมันจะมาเลยแบบ โดนสอนมาอย่างนั้นโดนสอนมาอย่างนี้คนนั้นเล่ามาคนนี้เล่ามาหรือแบบในละครอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมภาพมันผุดในหัวเต็ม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 ไปหมดเลยว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งพ่อแม่เราไปบอกพ่อแม่เขาแล้วพ่อแม่เขารับไม่ได้เหรอวะแล้วเราต้องทำยังไงเราต้องเลิกกันเหรอเราต้อง <laughs> ดราม่าอยู่ในหัวอยู่คนเดียวแต่ว่าเราก็แสดงแบบอารมณ์ออกไปว่า it's okay ไม่เป็นไรหรอกอืมเราคิดว่า เดี๋ยวถ้าเรารักกันมากพอนู่นนี่ก็ตอนนั้นไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุยอะไรกันไปบ้างอืมคือเรื่องทั้งหมดนะทุกคนเอาเป็นว่า เชื่อหูไว้หูไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นแต่อาจจะจำได้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมเพราะด้วยความที่มันมีหนึ่งเลยความจำของเรามันไม่ได้สามารถจำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ completely โอเคไหมเนาะทุกคนเป็นเหมือนกันอยู่แล้วสองคือเรื่องภาษาเราไม่ได้เก่งภาษามากแล้วตอนช่วงแรกที่เราคบกันอะเราไม่ได้เก่งภาษามากการคุยกันการสนทนากันเนี่ยอาจจะมีการตกหล่นอาจจะมีการเข้าใจผิดก็ได้นะคะเพราะว่าแรกๆเองเราก็เวลาไม่เข้าใจอะไรเราก็ยังไม่กล้าถามยังไม่กล้าแบบว่าเธอช่วยพูดอีกรอบนึงได้ไหมบางครั้งเรากลัวเขารำคาญหรือแบบบทสนทนามันไหลลื่นไปแล้วกลับมาเหตุการณ์นะคะที่ เราเล่าให้ฟังก็คือตอนที่คบกันแรกๆเนาะทวนความจำอีกรอบหนึ่ง <laughs> ย้ำคิดย้ำทำว่าก็คือพ่อแม่แฟนยังไม่รู้แล้วก็แม่แฟนอยากให้มีลูกอืมเพราะว่าพี่สาวของแฟนเราเนี่ยก็ไม่อยากมีลูกเหมือนกันเออก็เลยอยากให้แฟนมีลูกเขาอยากเขาอยากมีหลานต้องพูดคำว่าหลานใช่ไหมเขาอยากมีหลานอะไรประมาณนี้นะคะแต่แฟนก็เคยบอกไปแล้วว่าไม่อยากมีลูกอืมไม่อยากมีลูกเพราะด้วยความที่ การเลี้ยงลูกคนหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆทุกคนเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเจนสตังแบงค์อ่ะเอออายุรุ่นรุ่นเดียวกับสตังแบงค์เองก็น่าจะแบบว่ารับรู้ถึงปัญหาตรงนี้ว่าเออมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่การเราต้องมีลูกนู่นนี่นั่นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาน่าจะบอกพ่อแม่ไปแหละ ในส่วนของปัญหานั้นนะบางคนอาจจะคิดในใจว่าเฮ้ย แล้วอย่างเงี้ยทุกข์ใจหรือเปล่าเครียดตายเลยแย่เลยอืมเราว่ามันเป็นช่วงบางเวลาที่เรารู้สึกถ้าเรานอยไปเองเราก็จะนอยว่าเออเราน่าจะเกิดมาเป็นผู้หญิงเนาะแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจตรงนี้สูงว่าเราภูมิใจกับการที่เราเกิดมาตรงนี้แล้วแล้วเราก็ภูมิใจกับการที่เราเป็น transgender แล้วเราก็ภูมิใจกับการที่มีลูกไม่ได้ด้วยเข้าใจไหมเพราะว่าเราเองก็ไม่อยากมีลูกแฟนเราก็ยังไม่อยากมีลูกแล้วเราก็ไม่ได้มานั่งนอยเพราะว่า รู้สึกว่าถ้า วันหนึ่งปัญหามันจะเกิดอะให้มันเกิดไปแต่ตอนนี้ เรามีความสุขเราคบกันดีแล้วก็เป็นแฟนคนแรกของเรามันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะแล้วคิดว่าถ้าวันนั้นเป็นวันที่แบบได้ไปเจอหน้าคุณแม่จริงๆแล้วแบบเหมือนในละครหลังคงหลังข่าวจริงๆเนี่ยค่อยไปหาวิธีการรับมือเอาเพราะว่า ชีวิตเราถ้าหมดแต่มานั่งเครียดมานั่งกังวลอะทุกคนมันก็เป็นเรื่องลำบากเรื่องยากเนาะเออเพราะว่าแฟนก็แฟนก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้มากจนล่าสุดนะคะทริปล่าสุดเนี่ยที่แฟนมาไทยอ๋อเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะคะก็เหมือนคุยกันประเด็นนี้อีกรอบหนึ่งเนาะในเรื่องของประเด็นนี้อีกรอบหนึ่งแล้วแบบก็ขับรถรถอยู่ภูเก็ตกันแล้วแฟนก็พูดว่า เออพ่อกับแม่รู้แล้วนะว่าแบบเป็น transgender นี่ก็บอกฮะจริงอะเธอบอกกับพ่อกับแม่เหรอเขาบอกอืมบอกน่าจะคุยกันถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเขาคุยกันตอนวันคริสต์มาสที่เขากลับบ้านไปอะไรเงี้ย ซึ่งแล้วนี่บอกว่าเอาแล้วเป็นไงพ่อกับแม่ว่าไงบ้างไหมหรือแบบคือตอนนั้นตื่นเต้นมากแล้วกรี๊ดแบบกรี๊ดในรถจำได้แล้วว่ากรี๊ดออกไปแล้วแบบเป็นไงบ้างอะแล้วแบบก็ถามว่าเขาบอกว่าก็เฉยๆอะไม่ได้ เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจไม่ได้รู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกแบบ คือเขาโอเค พ่อแม่เขาโอเค แล้วตัวแฟนเราเองอะค่อนข้างที่จะแบบก็เซอร์ไพรส์นิดนึงว่าเฮ้ยพ่อแม่โอเค แล้วก็เหมือนพ่อก็ถามว่าเอาแล้วเป็นยังไงบ้างเรื่องเซ็กเรื่องนู่นนี่นั่นคือเขาค่อนข้างที่จะเปิดกันนะเนาะเออก็ไม่ได้เปิดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็เล่าแล้วแฟน แล้วแฟนนี่เป็นคนตลกมาก แฟนก็แบบว่าก็ข้อดีก็ฟิตดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบแก คือด้วยความที่เออแต่เราก็เข้าใจได้เราเราก็ไม่เขินหรอกเพราะว่า คือมันเป็นเรื่องปกติที่คนที่เขาไม่เคยมีอะไรกับสาวประเภทสองหรือไม่เคยสนิทสนม หรือไม่ได้เป็นสาวประเภทสองเขาก็อยากจะรู้อยู่แล้วว่าข้างในของสาวประเภทสองเหมือนผู้หญิงไหมเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็เข้าใจได้อืมนะคะ แต่ว่าถ้าถูกถามจากคนแปลกหน้าจริงๆก็อาจจะมีความแบบงงนิดนึง แต่ว่าทั้งในชีวิตมาเรารีวิวเรื่องนี้อยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกไม่แปลกใจเนาะเพราะว่าเรารีวิวมันอยู่แล้วไง <laughs> แต่ว่าก็เขินอยู่นะคะ ซึ่งมันก็โอเคแล้วก็รู้สึก happy มากๆที่พ่อกับแม่พ่อกับแม่แฟนอะรู้ว่าเราเป็นสาวประเภทสองแล้วเขาจะพูดคำว่าไม่รังเกียจไหมเขาเคารพเราอะเขาโอเคกับความที่เราเป็นมนุษย์อะคือแบบมันดีมากแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดคือวันคริสต์มาสอะเขาก็ยังส่งข้อความมาแบบขอให้มีความสุขนะนู่นนี่นั่นน่ารักมากแล้วปีใหม่ก็ส่งมาวันเกิดเราก็ส่งมา happy birthday เรา คือน่ารักมากคือเรารู้สึกว่า คือด้วยความที่เราโหยหาความรักด้วยมั้งเพราะว่าเราแม่เสียตั้งแต่อ่าแปดขวบเนาะพ่อก็เลิกลากันไปตั้งแต่ก่อนที่จะคลอดเราแล้วก็เราอยู่กับยายกับน้าเราซึ่งก็ได้ความรักอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นความรักที่ดีแต่มันจะเป็นมันจะเป็นอีกรูปไทยหนึ่งมันจะเป็นความรักของไทยๆอะไรอย่างเงี้ยอะเออซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ดีนะซึ่งถ้าเราถ้าเราขาดความรักตรงนี้ไปอะเราก็คงไม่แข็งแกร่งหรือว่าไม่ไม่ได้ถึงขนาดนี้แต่อันเนี้ยมันคือความรู้สึกว่ามันแบบมันใจฟูอะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกด้วยกันหรือเปล่ามันใจฟูมัน happy ที่แบบเฮ้ยนี่เหรอวะท้ายที่สุดแล้วเราเราขอบคุณเขาเยอะมากๆที่ขอบคุณที่เขาแบบเคารพความเป็นเราอะเขาเรียกว่าอะไรนะเคารพเนาะเคารพที่แล้วเคารพในความที่เราเป็นสาวประเภทสองเคารพในความเป็นมนุษย์แล้วพ่อแม่เขาก็เคารพแล้วก็หวังว่าทริปหน้านะคะเราก็จะไปสเปนเนาะอือหือก็น่าจะได้ไปเจอกับพ่อแม่จริงๆเนี่ยเขาก็ชวนเราไปสเปนอยู่วันวันที่จะวันวีคหน้าที่จะถึงนี่แหละเดือนกรกฎานะคะแต่ด้วยความที่เราไปไม่ได้เนาะเพราะว่างานยุ่งและอีกอย่างหนึ่งอะอืมพาสปอร์ตวีซงวีซ่าจะไปไหนก็ต้องทำล่วงหน้านะคะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เหมือนคนที่แบบเขาฟรีวีซ่าเออแบบอุ๊ยอ๋อชวนไปใช่ไหมจองตั๋วเลยแล้วกันไปเลยอะไรเงี้ยเออมันก็ต้องมีการ plan ต้องมีอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้ยยังไม่ได้ไปจริงๆอะอยากจะไปแล้วก็อยากไปเจอมากๆอยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ย จะเป็นไงวะ เออ เนาะ เราอยากเราอยากจะฝากความคิดเห็นของเราอะ อันดับแรกอะเราอยากจะบอกว่าเราไม่ใช่ไลฟ์โค้ชเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องความรักใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราไม่ใช่ตรงนี้ แล้วเราก็แค่อยากจะแชร์มุมมองของเราเนาะ ใครมีมุมมองอื่นๆก็มาแชร์กันได้พูดคุยกันได้นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนกัน ถ้าข้อความที่เราแชร์ไปอ่ะมันรู้สึกโอเคมันดีก็เก็บไว้ ถ้าไหนรู้สึกว่าไม่โอเคไม่ดี ก็สามารถแย้งได้ หรืออีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องแย้งทุกคน เราไม่จำเป็นที่จะต้อง โวยวาย เพราะว่าสตังค์แบงค์อ่ะเคยเป็นคนคนหนึ่งที่ รู้สึกว่าการเห็นต่างอ่ะ มันคือสิ่งที่ทำไมการเห็นเราเราพยายามถูกสอนว่าการเห็นต่างคือประชาธิปไตยนู่นนี่นั่นแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ นิสัยใจจริงของเราอ่ะเราก็ไม่ได้เคารพความเห็นต่าง อันเนี้ยนิสัยเนี้ยเรามาเจอตอนที่เนี่ยอยู่กับแฟน เราบอกว่าเฮ้ยเราแบบเรารู้สึกว่าเราเห็นต่างนะ เราเคารพความเห็นต่าง แต่พอเราเห็นคนอื่นที่คิดต่างกัน หรือใช้ชีวิตที่ต่างกัน หรือมี mindset ที่ต่างกับเราอะเราก็จะรู้สึกว่าทำไมอีนั่นทำแบบนั้นทำไมทำแบบนี้ล่ะทำไมไม่ทำแบบเราล่ะ คือเรารู้สึกว่าเราไม่เคยถูกสอนมาในระบบสังคมไทย ให้การเคารพเห็นต่างอยู่ด้วยกันได้จริงๆ โดยที่เราไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นอะเข้าใจปะ เออ อันนี้คือเรื่องสำคัญมากๆนะคะ อันนี้คือเรื่องสำคัญมากๆเนาะ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนเราไหม แต่เรารู้สึกว่าการ เห็นต่างตอนนี้เรากำลังฝึกนิสัยนี้อยู่คือการเคารพคนอื่น การเห็นคนอื่นเห็นต่างกับเราแล้วเราอยู่กันได้ เรา respect กัน อือฮึ ทีนี้อยากจะบอกว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งสำคัญมากๆสำหรับเรานะ การเสพสื่อเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อความเชื่อที่ผ่านมาที่เราจะถูกสอนกันมาตลอดว่า โอ้ยเป็นสาวประเภทสองนะ มันไม่เจอรักแท้หรอกเป็นกระทุ่งกระเทยนะ เออ มันไม่เจอหรอกต้องชายจริงหญิงแท้นู่นนี่นะ แล้วมันทำให้เรากลัว กลัวไปทุกอย่าง กลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จ ทำให้เราแบบ ทั้งไม่เคารพตัวเองที่เราอยากจะเป็นและ ไม่เคารพคนอื่นด้วยซ้ำ รู้สึกพาลโกรธคนอื่น เกลียดคนอื่นไปด้วย แล้วก็รู้สึกทำให้ชีวิตมัน ไม่สนุก ความรักมันไม่สนุก เพราะว่าเรามัวแต่กังวล เรามัวแต่ไปเสพข่าวที่แบบ โอ้ยเดี๋ยวเลิกกัน เดี๋ยวก็เลิกกัน เดี๋ยวก็หลอกกัน เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นกัน คือทุกคนอยากจะบอกว่า ทุกวันนี้ใครๆมันก็เป็นได้อะ แต่ก่อนอะเวลาเราจะฟังอะไรใช่ไหม มันก็ต้องแบบว่า เอ้ย วิดีโอนี้มาจากบล็อกเกอร์คนนี้ที่ดังมากๆนะ มีการแบบเคารพกันมานาน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็นอินฟูได้ ซึ่งมันคือข้อดีเว้ย มันคือการมานั่งแชร์ข้อมูลกัน มันแบบว่าได้ ได้เห็นอะไรที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ได้รู้อะไรที่แบบหลากหลายมากขึ้น แล้วผู้คนก็ ผู้คนก็กล้าที่จะพูดใน ในสิ่งที่เขาประสบพบเจอตรงนั้นมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำคือ ไม่จำเป็นต้องเสพทุกอัน และไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่ ทุกคนได้ยิน เก็ตไหม อย่างเช่น ยกตัวอย่างอะ เรื่องเอาเรื่องความรักก่อนเลยว่า โอ้ยพ่อแม่ไม่มีแบบ พ่อแม่แฟนเดี๋ยวมันก็รับไม่ได้ที่เป็นสาวแบบไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปรับฟังมาก อันนั้นคือประสบการณ์ของคนอื่น เก็ตไหม ไม่ต้องไปเสพมาก เพราะมันจะทำให้คุณกลัว เราเป็นคนหนึ่งที่กลัวความรักมากแบบ แต่ร่านอะเออร่านแต่กลัวกลัวที่จะมีความสัมพันธ์กลัวที่จะไปเจอหน้าแฟนกลัวที่จะ มันจะมีความแบบอุ้ยคนนั้นพูดมาอย่างนี้คนนั้นพูดมาอย่างนี้อุ้ยมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่ามันเดี๋ยวมันก็จบแบบนี้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวก็เลิกกันใช่ไหมล่ะ แล้วอะไรคือความสุขอะ คือคือเราจะไม่เสพความสุขเลยเหรอ เข้าใจไหมคือท้ายที่สุดเรารู้หมดแล้วทุกคน มันรักกันเดี๋ยวก็ต้องจาก แต่จะไปแคร์ เอาตอนนี้สิ เอาเวลาที่มีความสุขตอนนี้สิณปัจจุบันนี้สิ แกลองคิดนะสภาพถ้าสมมติฉันเป็นผู้ชายแล้วฉันคบกับสาวประเภทสองอยู่แล้ววันวันนั้นนั่งพูดว่าโอ้เราเป็นสาวประเภทสองเลยเรา เรามันแย่เนาะเราเสียใจที่เราไม่เกิดมาเป็นผู้หญิงเลยอะโอ้แล้วพ่อแม่เธอจะรับได้ไหมนู่นเนี่ยทุกวันวิตกกังวลทุกวัน คุณคิดว่าผู้ชายคนนั้นจะมีความสุขไหม และอีกข้อหนึ่งที่ฝากเนี่ยทุกคนก็คือความรักกันต้องดูแลกัน เรื่องกลิ่นเรื่องตกขาวเรื่องคันอะไรเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆขออนุญาตขายของเลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้สนับสนุนด้วยแบรนด์ของสตังค์แบงค์เองค่ะลาซี่นะคะตัวนี้จะเป็นกระดาษทิชชู่เปียกแบบหญิงเป็นพรีไบโอติกนะคะพรีไบโอติกคืออาหารให้กับโปรไบโอติกและตองน้องจีจี้ของเราจูจูของเรามันมีโปรไบโอติกมีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่แล้วสิ่งสำคัญคือการให้อาหารน้องและตัวนี้ใช้นะคะก่อนที่จะมีอะไรก็ได้แล้วกลิ่นหอมมากหลังจากมีอะไรก็ได้นะคะเออหลังจากทำภารกิจกันแล้วก็ใช้ในระหว่างวันได้เลยเข้าห้องน้ำสาธารณะพกตัวนี้ขายดีมากๆแล้วก็เร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้เนาะน่าจะภายในหนึ่งเดือนสองเดือนนี้นะคะจะมีตัวเจลล้างน้องที่เป็นสูตรนี้แต่พัฒนาเหนือกว่า แบบเจลล้างนะคะอยากจะบอกว่าตัวนั้นคือดีเหมือนกันนะคะสามารถเลือกใช้ได้เลยกระดาษทิชชู่เปียกอันนี้พร้อมใช้ทุกเวลาไม่มีน้ำก็คือใช้ได้แล้วก็มีสูตรของผู้ชายด้วยตัวนี้ก็เป็นพรีไบโอติกเหมือนกันนะคะอันนี้ใช้ก่อนบวบๆเช็ดทำความสะอาดได้เลยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะระงับพวกกลิ่นอับชงอับชื้นได้ด้วยแล้วในนี้มีกลิ่น หอมมากจะเป็นหอมแบบแนวสปอร์ตนะคะทุกคนอยากรู้ว่ากลิ่นเป็นแบบไหนสามารถไปส่องได้ที่ ไอ จี นี้ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกนะคะที่ผู้หญิงกินได้ผู้ชายกินได้ transgender กินได้เช่นกันไม่ส่งผลกับฮอร์โมนเพศคือไม่ส่งผลในที่นี้หมายถึงว่ามันไม่ได้ไปเพิ่มฮอร์โมนเพศไม่ได้ไปลดฮอร์โมนเพศแต่มันคือโปรไบโอติกสองสายพันธุ์ที่ encap มาสามชั้นมาจากไต้หวันตัวนี้ทนกรดทนด่างได้ถึงเจ็ดชั่วโมงซึ่งจะทำให้โปรไบโอติกของคุณไม่ตายระหว่างทางไม่ตายที่กระเพาะไม่ตายที่ลำไส้และน้องจะไป แพร่สายพันธุ์แพร่สายพันธุ์เลยอะจะไปตั้งหลักโลกหลักหลักฐานโอเคไปตั้งบ้านตั้งถิ่นฐานกันที่ลำไส้นะคะเพื่อปกป้องเราแล้วตัวนี้ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายคันตกขาวมีกลิ่นใครที่กระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆหรือใครที่ชอบจะแบบไอ้นะคะกับแฟนอย่างเช่นเรานะก็หายห่วงไปเลยเพราะว่าเรื่องเซ็กยังไงก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคู่รักนะคะตัวนี้กินหลังจากตื่นนอนนะคะ หนึ่งถึงสอง เม็ดได้เลยใครที่มีปัญหาตกขาวคันมีกลิ่นยังไงทักมาที่ ไลน์ แอท ลาซี่ ไลน์นี้ได้นะคะมีพี่เภสัชคอยให้คำแนะนำฟรีเราจ้างมาให้คำแนะนำฟรีเลยนะทุกคนไปใช้บริการได้จองออนไลน์ได้เลยนะคะอยากจะบอกว่าคือดีอะไปใช้กันเถอะนะคะแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวจะมีแบรนด์ที่ดูแลเพศชายโดยเฉพาะแล้วก็เราทำแบรนด์คู่กับคุณหมอนะจ๊ะเดี๋ยวเจอเลย